ก็เนื่องจากมี เอฟ ซี นะครับ โทรเข้ามาหาผมเยอะมากนะครับว่ามีงบประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ย จะเล่นรุ่นรถรุ่นไหนดี ช่างบินรถมือสองต้องติดตามไว้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ก็เนื่องจากมี เอฟ ซี นะครับ โทรเข้ามาหาผมเยอะมากนะครับว่ามีงบประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเนี่ย จะเล่นรุ่นรถรุ่นไหนดีที่เป็นรถกระบะนะ ผมก็จัดอันดับมาให้นะครับ หนึ่งถึงสิบ เลยนะ ก็เป็นความชอบส่วนส่วนตัวผมนะครับ อ่า ส่วนเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบรุ่นไหนเป็นอันดับหนึ่ง ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะจัดให้ดูนะครับว่าของผม มีอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเลย อันดับสิบก่อนดีกว่านะครับ ที่ผมเคยไปรีวิวมาแล้วราคาไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ Ford Marathon นะครับ เป็นรถกระบะสไตล์อเมริกันนะ ก็ อืม สไตล์คล้ายๆกับพวก Mazda นะครับ Marathon เนี่ย ผมไม่ค่อยได้เห็นมากเท่าไหร่นะ จำนวนรถนะครับ ที่ผมไปรีวิวมันมันจะน้อยน้อยมากนะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ยังน่าใช้อยู่นะ ถ้าคนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ สไตล์เข้าไร่เข้าสวน เพราะส่วนมากรถรุ่นนี้จะเก่าแล้วนะครับ ก็ยังน่าใช้อยู่นะสำหรับ Ford Marathon นะครับ ผมจัดอันดับมาให้เป็นอันดับที่สิบนะ อ่า ก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครมีอันดับหนึ่งถึงสิบไม่เหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ บอกได้นะว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับ ไม่ผิดครับไม่ผิดครับ เพราะว่าเป็นความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ โอเค อันดับที่เก้านะครับ ต่อมาก็เป็น Isuzu เค บี นะครับ ก็สำหรับ Isuzu เค บี นี่ก็ อะไหล่ก็หาง่ายนะ ผมเคยไปรีวิวตอนนั้นนะครับ ราคาก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่ว่ารถอายุเยอะมากแล้วนะครับ ส่วนมากสภาพจะไม่ค่อยค่อย ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถามว่ายังใช้งานได้ไหม เพราะว่าอะไหล่มันมีเปลี่ยน มีรองรับอยู่นะครับ อะไหล่ก็ยังหาง่ายอยู่สำหรับ Isuzu เค บี นะ ผมก็ ถ้ารถราคาไม่สูงมากแล้ว สภาพดีๆ สวยๆ ผมก็แนะนำเอามาใช้ได้นะ ถ้าเกิดมีใครเจอที่ไหนอย่างเงี้ย ก็ ถ้าสภาพดีๆก็ใช้ได้เพราะว่าอะไหล่มันหาง่ายอยู่นะครับ ต่อมาครับ ลำดับที่แปดนะครับ ก็เป็น Mazda Thunder นะ บี สองพันห้า นะครับ ก็สำหรับ ความคิดส่วนตัวผมนะ Mazda ตัวนี้มันเป็นรถสไตล์กับ Ford อะนะ ก็น่าใช้อยู่นะ ผมเคยไปรีวิวก็ตอนนั้นราคา สี่หมื่น นะครับ ที่ผมเคยไปรีวิวแล้วผมคิดว่า ให้เข้ามาอันดับแปดนะครับ ก็ มันยังน่าใช้อยู่นะครับ แต่ถ้ารถสภาพโทรมเกินไปก็ไม่แนะนำนะครับ ต้องดูสภาพดีๆหน่อยเนาะ ว่ารถรุ่นนี้ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ผมให้มาเป็นอันดับที่ แปดนะครับสำหรับ Ford ผมให้มาเป็นอันดับแปดนะครับสำหรับ Mazda Thunder นะครับ ต่อมานะครับลำดับเจ็ดนะครับ คันนี้เป็นรถเล็กนะครับ ก็เป็น Nissan เอ็น วี นะ เพราะว่ามันเป็นกระบะก็มีด้วยนะครับ เป็นกระบะเล็กนะครับสำหรับขายของเป็นพ่อค้าพวกนี้ผมว่าเข้าออกตามตลาดนัดอย่างเงี้ยสะดวกดีนะ ผมก็เลยให้มาเป็นอันดับที่เจ็ดนะ เพราะว่ามันใช้ใช้คล่องนะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย ผมเคยไปรีวิวราคา สามหมื่น กว่าบาทก็มีนะสำหรับ Nissan เอ็น วี นะ ผมเคยไปรีวิวราคา สามหมื่น กว่าบาทก็มีนะครับ สวยๆนะครับ ก็สำหรับ Nissan เอ็น วี นะ ผมจัดอันดับมาให้เป็นอันดับที่เจ็ดนะ บางท่านเอาไปแต่งก็สวยน่าขับเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นรถเล็กเหมือนกันครับ เป็น Mazda Familia นะครับ ก็คันนี้ผมเคยขายไป สองหมื่นเก้าพัน นะ ผมเคยขายไปถ้าทำสวยๆเนี่ย ผมเห็น เจ็ดแปดหมื่น มีอยู่นะครับสำหรับคันที่สวยๆเนาะ อ่า เป็น Mazda Familia สำหรับพ่อค้าแม่ค้า เพราะว่ารถมันสวยด้วยเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับ ยังน่าใช้อยู่นะ ผมว่ารถถึงจะอายุเยอะก็ตามนะครับ แต่ก็ยังน่าใช้เพราะว่าลองขับดูมันดูน่ารักน่ารักดีนะครับ สไตล์คลาสสิกนะครับ เพราะว่า Mazda Familia เนี่ยผมให้มาเป็นลำดับที่หกเลยนะ เพราะผมชอบด้วยนะ อืม ก็ลำดับที่ห้านะครับ เป็น Mitsubishi แอล สองร้อย นะครับ ผมให้มาเป็นลำดับห้าเพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยบรรทุกได้เยอะนะ เพราะว่ากระบะหลังมันจะยาวหน่อย แต่ว่าภายในถ้าเป็นแคปเนี่ย ข้างหลังจะแคบๆนะครับ รุ่นนี้นะ แต่การบรรทุกผมว่าได้ช่วงยาวอะ่ะ ถ้าเป็นกระบะช่วงยาวก็ขนของได้เยอะ ผมก็คิดว่ามันได้เปรียบ เวลาจะขนของเป็นพ่อค้าแม่ค้า ถ้าจะไปขนของอะไรเงี้ยก็สะดวกหน่อยนะครับสำหรับ Mitsubishi แอล สองร้อย ผมให้เป็นลำดับที่ห้านะ ต่อมาครับ Toyota Hero นะครับ อ่า ก็ผมเคยไปรีวิวนะครับ ในราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนั้นก็สภาพสวยนะครับ อ่า คันนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะสำหรับ Toyota Hero นะ เพราะว่าหลายๆท่านก็โทรมาก็ต้องการหารุ่นนี้เยอะเหมือนกันนะ ที่สอบถามทักกันมาใน inbox หรือโทรมาสอบถาม ผมว่ามีหรือเปล่าตอนนี้ก็หายากด้วยนะครับ Toyota Hero นะครับ ผมเคยขาย ผมเคยรีวิวไปในราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ลำดับที่สามครับ เป็น Toyota Mighty X นะครับ แต่ถ้าสภาพดีๆเนี่ยผมเคยเห็นน่ะ เจ็ดแปดหมื่น นะมีเยอะนะครับ แต่ว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ผมเคยไปรีวิวนะประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตอนที่ไปเคยไปรีวิวที่บ้านเขานะ แต่ว่าพอรีวิวเสร็จปุ๊บข้างบ้านเขาก็ซื้อเลย เพราะว่าเขารู้ว่าขายใช่ไหมครับ คน คนใกล้ๆบ้านเขาก็ซื้อขอซื้อเลยนะครับ ถ้าใครเจอราคา สี่หมื่น กว่าสำหรับ Toyota Mighty X แล้วสภาพดีๆ ผมว่า ผมว่าควรซื้อไว้ใช้ได้นะ ไม่ ไม่เสียหายนะครับสำหรับ Toyota Mighty X นะ เพราะว่าสวยๆเนี่ยผมเห็นราคาถึงแสนก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับ Toyota Mighty X นะครับ ต่อมาลำดับสองนะครับ ก็เป็น นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ฝาขาวนะผมเจอ สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ผมเจอบ่อย แต่ถ้าเป็นฝาแดงเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดแปดหมื่น ขึ้นไปละ ถ้าสภาพดีๆก็ถึงแสนก็มีนะครับสำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มนะ แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยไปรีวิวนะครับ สาม สี่หมื่นเก้านะ ก็เป็นฝาขาว ก็บิ๊กเอ็มเนี่ย ภายในมันจะใหญ่หน่อย มันจะนั่งแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งข้างหลังเป็นแคป ถ้าเป็นแคปนั่งข้างหลังก็สบายนะครับ นั่งคนข้างนั่งข้างก็ไม่อึดอัด เพราะว่าภายในใหญ่นะครับ ภายในนี่สบายเลยนะสำหรับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ก็กระบะ กระบะแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับบิ๊กเอ็มนะ ผมก็ชอบเป็นงานส่วนตัวนั่นเลยได้ให้มาเป็นอันดับสองนะครับ ต่อมาอันดับหนึ่งในใจผมนะครับ ก็คือ Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับ แต่ส่วนน้อยนะครับที่จะเจอราคาต่ำกว่า ห้าหมื่น นะ เพราะส่วนมากเนี่ย ผมเคยเจอเนี่ย เจ็ดแปดหมื่น ทั้งนั้น นานๆที่จะเจอต่ำกว่า ห้าหมื่น นะ เพราะว่ามันก็ Isuzu มันอะไหล่มันหาง่ายอยู่แล้วนะครับ มันไม่จุกจิกนะครับ ซ่อมง่ายนะครับ ใช้ดีนะครับ แล้วก็แต่งสวยด้วยนะสำหรับ Isuzu ที เอฟ อาร์ นะ ก็ถ้าราคาต่ำ สี่หมื่น ลงไปแล้วสภาพจะไม่ค่อยดีแล้ว เพราะรถมันอายุเยอะแล้วนะครับ ยังไงก็ชอบรุ่นไหน มีในใจรุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ